มีใครอะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ย
ทำไม อ้วกเป็นหนอน
ติดหน้าติดผมหมดเลย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ถึงหรือยังคะเนี่ยเดินมาไกลมากมากมากแล้วนะ
ไหนว่ามาปิกนิกอะ
อ๋อ
โอ้ยไม่ใช่
ฮะ
พี่อะได้ข่าวว่าโจรโรคจิตที่ขโมยกางเกงในอะมันชอบอยู่ตามสุสานของแปลกๆพี่กุ๊ก
สุสานอีกแล้วเหรอเฮ้ยกลับเถอะพี่แสงไหนว่าจะพามาปิกนิก
ไม่อันนี้ไม่ใช่สุสานที่เขาเผาคน จำได้ไหมรอบก่อนเป็นสุสานตู้โทรศัพท์อะ ที่เขาโทรศัพท์ตายๆเอามาทิ้งไว้พี่กุ๊ก
ใช่
ส่วนที่นี่อะสุสานเครื่องบินร้างพี่กุ๊ก
เครื่องบินเลยเหรอ แต่มันลำใหญ่มากเลยนะ
ดูน่ะดูดิเต็มเลย
โอ้ สุสานเครื่องบิน
เป็นไงบ้างอะพี่กุ๊กกุ๊ก
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มากๆเลยใหญ่กว่าบ้านเราอีก แต่ตอนนี้บรรยากาศก็กำลังสว่างอยู่นะคะงั้นเราต้องลุยค่ะทุกคนเราต้องลุยเพราะว่าตอนนี้สุสานเครื่องบินอยู่ตรงหน้าเนาะพี่แสงเนาะโอเคงั้นก่อน
นั่นสิ เราต้องไปพี่ตูดพี่กุ๊กกุ๊ก
อ๋อพี่ตูดพี่สุดโอเคค่ะทุกคนงั้นก่อนจะไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกด
อ๋อได้
subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วไปดูกันเลยไปลูก สุสานเครื่องบิน อยู่มาทางนี้
อันนี้แค่ครึ่งแรกก็น่ากลัวแล้วอะ
หลอน
แต่ลำใหญ่เนี่ยดูดิ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มันมีใครอยู่ข้างบนเครื่องบินได้พี่กุ๊กแก้วแวบๆอะ
ฮะ
ตรงประตูเครื่องบินน่ะ
จริงเหรอ
แต่มันไม่มีบันไดให้ขึ้นไปนะ
ทุกคนเห็นไหม
นั่นน่ะสิกล้องจะจับทันหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างในเครื่องบินเหรอ
เหมือนอะไรดมดมดมอย่างนี้ด้วยเงี้ยดมดมดมแล้วโผล่หน้าออกมา
จริงเหรอ
เราจะกลับเราไปดูต่อ
เดี๋ยวนะถ้าดมๆนี่คือโรคจิต
นั่นน่ะสิ โรคจิตอยู่บนนั่น
จะมาดมอะไรบนเครื่องบิน
ก็นั่นน่ะดิ
ก็นั่นไง แบบโรคจิตไงอะไรนะ
ดมกางเกง
จะลอยขึ้นฟ้าจะไปดึงดาวอะไรเงี้ยพี่กุ๊ก
โอ้
เนี่ย
รีบไปดีกว่าเร็วอุ้ยลมแรงเลยทุกคน
เฮ้ย ทำไม ยิ่งเราเข้าใกล้เขตนี่บรรยากาศยิ่งวังเวงไปเรื่อยๆเลยพี่กุ๊ก
สิจู่ๆลมก็แรงอะทุกคน
หนาวอ่ะ
แต่กูก็ใส่เสื้อแขนยาวค่ะเลยไม่ค่อยหนาว
เฮ้ย เหมาะกับเล่น ผีถ้วยแก้วเล่นอะไรแปลกๆมากเลยเชียวนะพี่กุ๊ก
ใช่นี่เอามาเรียบร้อย
งั้น
ขนาดอยู่บ้านยังกลัวขนาดนี้มาเล่นที่นี่เนี่ยนะ
ใช่ทำเพื่อทุกคนค่ะเพราะมีหลายคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เล่นผีถ้วยแก้วต่อไปรีบไปดีกว่า
ภารกิจแรกต้องไปพิสูจน์เครื่องบินก่อน
ไปพิสูจน์เครื่องบินก่อน
15 minutes later.
โอ้ยทุกคน มีพี่แสงตรงนี้นะคะนี่ก็คือส่วนของปีกเครื่องบิน
โอ้ย ใหญ่ยาวมากเลยพี่กุ๊ก
ใหญ่ยาวเลยนะคะเมื่อก่อนนะคนที่คิดเครื่องบินคนแรกนะคะ
อ๋อ
ชื่อว่า
ชื่อว่า
เซอร์ไอแซคนิวตัน
พี่น้องตระกูลไลท์พี่กุ๊ก
อ๋อพี่น้องตระกูลไลท์เขาคิดค้นเครื่องบินปีกนี้ปับปับปับอย่างนี้เลย
เหมือนนกอะเหรอ
ใช่แล้วเขาไม่ work ค่ะเขาเลยต้องใช้เครื่องบินอย่างนี้นะคะ
นั่นน่ะสิ
โอเค พี่แสง มีใครอะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่ตากล้องวิ่งทำไม
คนเหรอพี่กุ๊ก ไม่รู้ดิอะไรโผล่มาจากประตูท้ายเครื่องบินก็ไม่รู้อะ
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอะหรือเป็นลิง
ไม่เห็นเหมือนกันหรือเปล่า
เห็น
แต่ลิงไม่อยู่ตัวเดียวนะลิงต้องอยู่เป็นฝูง
หรือมีลิงอีกหลายตัวเฮ้ยพี่แสงเรารีบไปดูดีกว่า
เดี๋ยวก่อนแต่มันก็ยังกลางวันแสกๆอยู่นะความจริงอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่น่าจะเป็น พับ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 
เป็นอะไร เฮ้ยไม่ใช่นี่มันกลางวันอยู่
เหรอ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆมาด้วยพี่กุ๊ก ซูดซูดซูดอีกเลยอ่ะ
เฮ้ย
กำลังกินมาม่าแน่เลย
ลิงกินมาม่าเฮ้ยรีบไปดูดีกว่าทุกคนไป
เฮ้ย
พี่แสง
อะไร เฮ้ย
นี่มัน มีกางเกงใน
เดี๋ยวก่อนนะ
อย่าเข้าไปใกล้
มีถุงน่องด้วยหรือเปล่าน่ะ
ใช่
มันคุ้นๆน่ะ
กางเกงใน
กับถุงน่องของผู้หญิง
เฮ้ยมีน้ำหยดอะไรติ่งๆตรงนั้นด้วยน่ะ
เฮ้ย มีน้ำหยด ใช่ มีน้ำหยด
จริงว่า
เท่ากับว่ามีคนอยู่
นั่นน่ะสิข้างบนด้วย
โอเคงั้นส่งพี่แสงไป ส่งพี่แสงไปขึ้นไปก่อน
ไปทำไมอ่ะ
ก็ขึ้นไปดูสิคะไปเร็ว
แล้วถ้ามันมี อะไรไม่ดีโผล่ออกมา
มีอะไรไม่ดี โผล่ออกมา
แล้วเอามีดแทง
เฮ้ยไม่มีหรอกอุ้ย กางเกงในโดนหัว
ยิงในใครก็ไม่รู้
มันโล่งๆอ่ะ เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับเจ๊
เขาเรียกเจ๊อะ
เจ๊ เขาเป็นใครเขาเป็นใครเขาทำอุปกรณ์เขาทำ
อุปกรณ์
เดี๋ยว
เราก็เรียกเจ๊
เหมือนนักทำอุปกรณ์ทำงานเลยพี่กุ๊ก
ได้อุปกรณ์ในตำนาน
แต่สีผมแปลกๆอ่ะ
คุณเป็นคนเหรอคะ
ผมก็เป็นคนสิ คุณนั่นแหละเป็นใคร
แล้วคุณมาทำไมอ่ะ
ผมอะเป็นนักซ่อมเครื่องบินในตำนาน
นักซ่อมเครื่องบินทำอุปกรณ์
แสดงว่าเขาต้องเป็นคนเก่งนะสิแต่ทำไมมาซ่อมเครื่องบิน
โอ้ เฮ้ยงั้น
เก่าๆแบบเนี้ย
เราขอขึ้นไปคุยได้ไหมคะ
แล้วแต่สิ แต่มันอันตรายนะ
ซ่อมยังไงนะคุณ
เขาซ่อมแล้วเขาดมควันเหรอ
ดมควันด้วยพี่แสงขึ้นไปเลยค่ะ
หรือว่าเราจะนัดเขาไปคุยข้างล่างเหรอพี่
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ดูจากสภาพแล้วพี่กุ๊กดูดิ
อ๋อโอเคค่ะ
พี่กลัว
น้ำหนักของน้องกุ๊กกุ๊กกับพี่รวมกัน
ใช่และเครื่องบินนี่กิ้งตกลงไปทางไงพี่กุ๊กกิ้งกลุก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 เนี่ย
อ๋อจริง โอเค งั้น โอเคงั้นอัญเชิญคุณลงมาหน่อยนะคะ
โอเค
โอเค
จะคุยกับเรารู้เรื่องไหมอ่ะ
น่าจะรู้เรื่องค่ะไป
เราต้องสู้ตลอด
รีบลงไปเถอะไป อันตราย ลงมา
เราถามเขาเรื่องกางเกงในด้วยไหม
อ๋อเดี๋ยวเราถามเขาด้วย
แล้ว
อะไร
โอ้ย
ทำไม
อ้วกเป็นหนอน
ติดหน้าติดผมหมดเลย โอ้ยมันเข้าไปในเสื้อ ไม่นะ ฟ้องลุงหักฟ้องลุงหัก
ขอโทษนะที่เจ๊
ทำไมเขาอ้วกเป็นนอนอยู่เต็มแล้ว
เฮ้ย
หนอนเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เขาใช่คนจริงหรือเปล่าเนี่ย อ้วกออกมาเป็นหนอนอ่ะ
ทำไมถึงอ้วกเป็นหนอนเฮ้ย หรือว่าเขาเป็น คนโดนคุณไสย
เฮ้ย
โดนเสียงควายเข้าท้องอย่างนี้เหรอ
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้
ทำยังไงอ่ะ โอ๊ย มีน้ำให้เขาไหมล่ะ
ไม่ นะไม่
มีน้ำให้เขาไหม
รู้แล้ว
ทำไง ทำไม ทำไมเล่นสกปรกแบบนี้
นี่มันน้ำมนต์ค่ะ
แล้วทำไมเขาร้องเอาอีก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 เยอะๆเยอะๆ
น้ำมนต์
หนาวหนาวอย่าพ่นอย่าพ่นน้ำ เขาเปียกหรือเปล่าเขาเลยร้องอ่ะ
อ้าว
พ่นน้ำอะไรเนี่ยสกปรก
นะเขาขยะแขยง
อ๋อ
เขาว่ากุ๊กสกปรกอ่ะ
มากกว่าน่ะ
โอ้โหแล้วที่อ้วกคุณหลับเต็มหัวเต็มหน้าฉันเลยเนี่ย
แล้วทำไมเขาต้องกู้เป็นหนอนด้วยหรือว่าไปกินอะไรมา ไปกิน
กิน น่าจะขนมปังเน่า
ขนมปังเน่าเอ้า
แล้วทำไมไม่กินขนมปังดีๆ
ใช่ค่ะ
ก็มันมีแค่นี้
เอ้า เขาไม่มีเงินอ๋อเขาเลยต้องมาอาศัยอยู่บนสุสานเครื่องบิน
นั่นสิ
โอ้ย
เขาเป็นคนจรจัดแน่เลย
อ๋อ
แต่ทำไมเขามีตังค์ซื้อบ้องอ่ะ
บ้องที่ไหนนี่อุปกรณ์
ว้าอ๋ออุปกรณ์ โอ้ย
ขอยืมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ โอ้ เคค่ะคุณลุงคุณ
จะพูดอะไรแต่เขาเรียกน้องกุ๊กกุ๊กว่าเจ๊
อ่ะงั้น เจ๊เรียกพี่แสงนั่นแหละเจ๊อ่ะ งั้นเอาอย่างนี้นะคะคุณเอาขนม ของเราไปก็ได้ค่ะนี่คือขนมที่เราอ่ะจะเอามาปิกนิกนะคะ
แล้วเราจะกินอะไรอ่ะ
เอาไปให้เขาก่อนเถอะค่ะพี่แสงเผื่อเขาหิว
พี่ว่าเขาก็ไม่น่าหิวข้าวแล้วแหละ เอาไหมคะ
เอา ชอบของหวาน
ของหวาน
ไม่ได้จะแบ่งให้แค่อันสองอันเหรอ
เอาไปแล้วไปเร็วมากเลย
เหลืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ยหนอนตกลงมาจากไหนเนี่ย
ตกจากเครื่องบินแน่เลย น่าจะมีอาหารเน่าอยู่บนนั้นอีกเยอะเลยพี่กุ๊กกุ๊ก
เหม็นอ่ะ
มันไม่มีเขาแล้วทำไมน้ำมันยังย้อยอยู่อ่ะ
นั่นน่ะดิ เฮ้ย ไม่โอเคเลยพี่แสงเฮ้ยเฮ้ยหนอนอีกแล้ว
หรือว่าตรงนี้จะฝนตกลงมาเป็นหนอนอ่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะสิเฮ้ยรีบไปดีกว่าอีจ้า
โอ๊ยไปทางไหนอ่ะ อีมีกี่จานลงมาหัวน้องกุ้งมีหนอน